ปี สองห้าหกสาม เครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ทวงคืนความยุติธรรมไปทั้งหมด หกสิบ เรื่อง แบ่งเป็นเดือนมกรากุมภามีนาเมษาตามรายละเอียดสไลด์นะครับ ผมจะเล่าเฉพาะประเด็นที่เป็นข่าวดังๆนะ จริงๆแล้วเมื่อปี เมื่อ เมื่อปีนี้นะ หมายจะใช้คำว่าต้นปีที่แล้วก็กระไรอยู่นะ เมื่อปี หกสาม ช่วงต้น ต้นเดือนมกราเลยเนี่ย เราและทีมงานก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของการเสียชีวิต อย่างไม่มีเงื่อนงำ แล้วก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ในทางภาคใต้ หรือกรณีเพื่อนบ้านโหดขับเก๋งพุ่งชนเสียชีวิตที่อยุธยา กรณีการหลอก ขายบัตรดูซีรีส์ดัง อันนี้เป็นซีรีส์ชื่อว่า ปรมาจารย์ลัทธิมาร ผมเป็นแฟนคลับด้วยไง อ่ะ แล้วก็มีการตามต่อกันในว่าศาลฎีกาพิพากษายังไงกับกรณีการเผานั่งยางสาวโรงงานที่อยุธยา พลอยนรินทร์ผลิผลเป็นคดีที่ทำให้คนในเมืองไทยรู้จักทนายรณรงค์ มีแพะรับบาปนะ ในคดีข่มขืนชาวต่างชาติมาร้องเรียนด้วย เดือนกุมภาครับ ก็มีเรื่องของการถูกมิจฉาชีพนำภาพไปหลอกขายบริการ อันนี้ไปร้องที่ปอท หรือคดีถูกเอามีดปาดคอในตลาดในกรุงเทพนี่แหละ คดีไม่มีความคืบหน้า แล้วก็ช่วงโควิดนะ ทนายรณรงค์ก็เคลื่อนไหวจี้ให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งออกมาตรการโควิด เดือนมีนาครับ หลังจากทนายรณรงค์ไปไฟกับเรื่องโควิด สิบเก้า ก็มีการพูดถึงผีน้อยก็ปรากฏถูกผีน้อยขู่ฆ่านะ ก็มาแจ้งความร้องทุกข์ไว้ อันนี้ก็หลังจากนั้นก็จะมีการขับเคลื่อนทนายรณรงค์เนี่ยก็ยื่นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้เปิดเผยข้อมูลโควิด สิบเก้า เพื่อจะได้มีการป้องกันตัวเอง มีผู้หญิงมาร้องเรียนด้วยนะครับ ว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ผัวขโมยไปนะ ก็เป็นประเด็นข่าวเหมือนกัน เดือนเมษาครับ ก็มีเรื่องของการเอาผิดเน็ตไอดอล จากกรณีหลอกขายกล่องสุ่มของรางวัลนะ ใน ในเว็บไซต์นะครับ มีกรณีของคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็ก สิบสี่ ที่พ่อเขามาร้องเรียนนะครับ ปัจจุบันก็ขึ้นศาลหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีกรณีนายรณรงค์เนี่ยไปยื่นถึงรัฐมน- เอ่อ นายกรัฐมนตรีนะ ขอพักหนี้ไม่มีเงื่อนไข คือโควิด สิบเก้า คนตกงานครับ ช่วงนั้นเครียด การขับเคลื่อนของพวกเรานะ จากคดีความก็กลายเป็นว่าไปดูเรื่องปากท้องของชาวบ้านว่าเป็นยังไงบ้าง มีการขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินสอบ เอ ไอ เราไม่ทิ้งกันนะ เพราะว่ามีการคัดกรองคนออกไปหลายคน เดือนพฤษภาครับ เป็นคดีเด็กถูกกระทำทางเพศนะครับ เราก็มาตามกันต่อที่สำนักงานอัยการสูงสุด มีกรณีของน้องที่ไปเล่นฟุตบอลในสนามบอลที่ปทุมธานีแล้วถูกไฟดูดเสียชีวิต เจ้าของสนามไม่รับผิดชอบนะครับ ตอนนี้ก็เจรจากันเรียบร้อยแล้วนะฮะ พ่อค้าส้มตำยัดยาเป็นข่าวดังมา สองสาม ปีก่อน ปัจจุบันเนี่ยยังสอบกันไม่เสร็จไม่สิ้นนะฮะ อันนี้สอบของบชนนะครับ สอบไม่จบสักที เครือข่ายก็ยังดูแลอยู่นะครับ กรณีของลูกสาวหกขวบ ถูกม้า ม้านี่แหละครับ ม้าตัดหน้า แล้วเสียชีวิตครับ ถามหาความรับผิดชอบจากเจ้าของม้า มากันเรื่องหวยหายนะครับ ทางเมียก็มาร้องเรียนทนายรณรงค์ต่อ นี่ก็เป็นข่าวดังเหมือนกันนะ ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ด้วย อันนี้เป็นกรณีของน้องหมีภูนะครับ ส่ง inbox มาหาทนายรณรงค์บอกว่า เออเคยคิด เคยเห็นแม่ฆ่าตัวตายก็เลยอยากให้ทนายช่วยเหลือ เป็นเด็กมอต้นคนหนึ่งนะ สู้ชีวิตเหมือนกัน เดือนมิถุนาครับ มีกรณีถูกงูเห่ากัด แล้วก็โรงพยาบาลให้รอเฉยๆเจ็ดชั่วโมง เขาก็มาร้องขอความเป็นธรรม ก็ออกสื่อก็ช่วยกันนำเสนออย่างเต็มที่ นายกสมาคมจักรยานยนต์นะครับ บริหารจัดการสหกรณ์แล้วมีปัญหา ทางตัวสมาชิกก็มาร้องเรียนนะครับ นี่ก็ยังเจรจากันอยู่ เพราะตัวนายกก็ไม่มีเงินคืนนะ ทุกรายเนี่ย กรณีสุดช้ำนะ เป็นประเด็นเรื่องของเซ็นค้ำประกัน รถยนต์ให้แล้วปรากฏคนซื้อไม่จ่าย คนค้ำก็ต้องจ่าย พอไม่มีจ่ายเขาก็ยึดบ้านสิครับ ระมัดระวังนะครับ การไปค้ำประกันให้ใครเนี่ย ร้องกองปราบครับ เด็ก สิบสี่ เป็นแพะครับ กลัวว่าคดีจะไม่มีความคืบหน้า นี่มาจากภาคใต้เลยนะครับ พริตตี้สาวครับ นั่งแก๊ปไปทำงานปรากฏ แก๊ปพาคว่ำเดินไม่ได้นะ ทางแก๊ปก็ปฏิเสธความรับผิดชอบ แต่ปัจจุบันเสนอวงเงินเยียวยามาแล้วนะครับ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้นะครับเป็นประเด็นดังของทนายรณรงค์นะฮะ ดำเนินคดีกับชอนบุรณหิรันนะ กรณีการรับบริจาคดับไฟป่า เป็นข่าวลงหน้าหนึ่งเยอะมากเลยนะครับ กรกฎาคมปีนี้ครับ ผู้ชายนะสายเปย์นะต้องระวังนะโดนผู้หญิงหลอกไปสี่ล้านนะ แล้วเงินก็หมดตัวหมดเรียกว่าหมดตูดแล้วอะทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย พอมาพอให้เราช่วยกันตามเนี่ย ปรากฏว่าคดีมีความคืบหน้าแล้ว แต่จบยังไงผมไม่ทราบนะ ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่ามีการคุยกันเรื่องตัวเงินแล้ว ว่าจะชดใช้กันบ้าง อุทาหรณ์นะครับ สอนใจคุณแม่และหลังโดนสาวสองหลอกเป็นโมเดลลิ่งแล้วให้ลูกเป็นนายแบบนางแบบ ถ่าย เอ็ม วี วิดีโอสุดท้ายฝันค้างเงิน คือเด็กอยากเป็นอยากเป็นนายแบบนางแบบก็ต้องเอาเงินไปให้กับโมเดลลิ่ง โมเดลลิ่งเชิดเงินไปนะครับ ต้องระมัดระวังครับ แน่นอนว่าช่วงกลางปีเนี่ยผมไปร่วมเสวนาเกี่ยวกับเรื่องการพนันออนไลน์ด้วย เพราะว่าผมเนี่ย รับไม่ได้กับการพนันออนไลน์นะ ไม่มีใครดำเนินการอย่างจริงจังเลยนะ ร้องกระทรวงยุติธรรมนะครับ ลงทุนคาสิโนออนไลน์แล้วถูกโกงนะครับ มูลค่ากลุ่มนี้ก็เป็นหลักร้อยล้านเหมือนกันนะ สาวสองนะไปผ่าจิมิแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้ตามที่มีการตกลงกันไว้ ตอนแรกบอกจะได้เจ็ดนิ้ว ทำไปเหลือสี่นิ้วก็ต้องโวยสิครับ เป็นประเด็นข่าวลงหน้าหนึ่งนะคนชอบมากเลยนะ ทีนี้ครับไม่น่าเชื่อนะครับ เอ่อ พ่อค้า ข้าวหมูแดงเนี่ย พ่อตาของซีมอนเบตันเนี่ย ถูกฆาตกรรมอำพราง ทีนี้ครับมาถึงกรณีของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาหลังจากอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องทนายรณรงค์เนี่ยยื่นให้ปปชสอบอัยการเลยนะ ผลยังไม่ออกมาว่าเป็นยังไงสิงหานะครับ ลูกหวั่นลูกบ้าหวั่นจะถูกประหารคือมันเคยเป็นข่าวปรากฏว่าลูกเขามีสติแบบ พอมีร่างทรงมีอะไรเข้ามาเงี้ยชอบไปฆ่าคนตายอ่ะไปปาดคอคนอื่นในนี้ก็เกรงว่าจะถูกประหาร ว่าเป็นร่างทรงฤาษีตาไฟนะ จะจะทรงไม่ทรงไม่รู้แหละแต่แต่ว่าผู้เสียหายตายจริงครับเขาก็ต้องจับนะตามกฎหมาย ทีนี้ครับผู้เสียหายกว่าสามสิบรายแห่ร้องทุกข์กับสตช.ถูกลวงลงทุนคาสิโนออนไลน์ เอส คับ นะมูลค่าความเสียหายกว่าห้าร้อยล้านบาทนะไปร้องที่สตช.ช่วงนั้นเนี่ยผบต.ว่าที่ผบตร.ตอนนั้นตอนนี้เป็นผบตร.แล้วนะบิ๊กปั๊ดนะจัดคณะสอบสวนพนักงานสอบสวนมารอรับเลยนะครับเพราะผู้เสียหายเยอะมาก แจ้งความโค้ชนะครับ แม่ค้าออนไลน์ร้องปคบเอาผิดโค้ชสอนยิงแอดนะฮะคือสอนแล้วมันไม่ปังอ่ะมันก็ต้องดำเนินคดีใช่ไหมแต่ก็ต้องดูรายละเอียดนะคดีนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนครับ หนุ่มใหญ่ครับที่พักคอนโดถูกคุกคามโดยมือสาดน้ำกรดใส่รถนะครับอันนี้เป็นข่าวเหมือนกันนะเพราะงั้นใครพักอาศัยคอนโดก็ต้องระมัดระวังอย่าไปมีเรื่องกับนิติบุคคลนะไม่งั้นคุณอดอาจถูกสาดน้ำกรดได้นะแต่มือสาดไม่รู้ใครสาดนะ มาต่อกันครับกรณีหญิงท้องเก้าเดือนถูกถูกยิงนะที่ศีรษะนะตอนแรกเนี่ยผัวบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตายแต่ไปมาเนี่ยวิถีกระสุนมันยืนยันว่าเป็นการฆาตกรรมนะครับก็ร้องไปที่สตชนะฮะปัจจุบันคดีอยู่ในชั้นอัยการแล้วนะครับ ต่อมาครับครอบครัวพาพาธนารงค์พาครอบครัวร้องสาธารณสุขเหตุผ่าตัดทำคลอดลูกสาวเสียชีวิต อันนี้เป็นเหตุเกิดที่ราชบุรีนะครับ ต่อมาครับแจ้งดำเนินคดีกับเน็ตไอดอลสองร้อยคนนะครับกรณีการโฆษณาบ่อนคาสิโนชวนให้คนเล่นการพนันออนไลน์ครับ ก็เป็นประเด็นข่าวกันไปนะกันยาที่ผ่านมาครับ มี นักธุรกิจสาวบอกว่าถูกอดีตนายกอบจเอ้ยขออภัยนายกเทศบาลนายกอบตเนี่ยเอาปืนตบหน้าเพื่อทวงหนี้นะ ทีนี้ครับ ก็มีการผมเนี่ยก็ไปให้ไปร้องกรรมาธิการต่อนะให้กรรมาธิการสอบสวนเรื่องเกี่ยวกับการพนันออนไลน์เพราะกรรมาธิการการกฎหมายเนี่ยการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาดูแลด้านนี้พอดีแล้วเขามีอนุทำงานพอดีนะ ต่อมาครับโอ้โหนี่ต้องฟังคุณทาหอเลยนะมิจฉาชีพเนี่ยหลอกอยากจะเดิน statement ไงมิจฉาชีพเอาไปเดินให้ปรากฏมีเงินเข้าออกสิบสองล้านเขาก็ฟ้องเจ้าของบัญชีซิ ต่อมานะที่บางบัวทองนะครับผู้หญิงถูกแอบถ่ายขณะอาบน้ำนะไปเร่งรัดคดีที่สภอในพื้นที่ครับ ที่ปากเกร็ดครับ ทนายรณรงค์โดนแอบอ้างชื่อเครือข่ายให้ศาลตรวจสอบการยกย้ายตำรวจนะนี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันคนชอบเอาผมไปแอบอ้างนะในแต่ละปีเนี่ยผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะสำนักงานผมมีที่เดียวนะส่วนเครือข่ายติดต่อทางเพจเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเท่านั้นนะครับ ทนายรณรงค์พาพ่อแม่ผู้ปกครองสารศาสตร์เข้าแจ้งความครูจุ๋มที่สภ.ชัยพฤกษ์เป็นข่าวดังระดับโลกเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยลงหน้าหนึ่งแล้วก็เป็นข่าวตามกันมาหลายเดือนเลยอ่ะเดือนตุลาคมครับ ไปร้องที่กองปราบค้ามนุษย์ครับว่าหลานสี่ขวบถูกรุ่นพี่ป หกข่มขืนนะฮะตามคดีกันพฤศจิกาครับ ร้องกองปราบนะกรณีพลทหารเกณฑ์ หนีค่ายทหารแล้วก็ถูกจับกลับไปปรากฏวันรุ่งขึ้นแขวนคอตายนะคดีอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับคดีในทหาร ก็ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แม้แต่กรรมาธิการกฎหมายก็สนใจนะ นี่นะคุณศิระเจนจาคะก็ไปกับทนายรณรงค์ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับแล้วก็มีญาติอีกคดีหนึ่งที่ขอนแก่นมายื่นเรื่องเพิ่มด้วยนะครับกลายเป็นว่า ในเดือนนั้นเดือนเดียวเนี่ยมีทั้งหมดสี่ศพเลยนะครับ สอง วี เจ สาวนะโดนถูก หลอกถ่ายแอปนะน้องๆหนูๆต้องระวังนะครับใครจะมาขอคลิปโป๊เปลือยเราบอกจะให้ตังค์ให้ทองอย่าไปเชื่อนะพวกนี้ไม่ให้เงินจริงหรอกแล้วจะเอาคลิปเราไปขายด้วยนะแล้วลบไม่ได้ด้วยนะ พ่อค้าส้มตำครับปลายปีครับปปท.เรียกสอบครับสอบรอบที่สอง สอบไม่จบไม่สิ้นนะครับเดือนธันวาครับ เดือนธันวามีร่างทรงถูกตุนมีโดนตุนน่ะโดนร่างทรงตุนไปสี่สิบสองล้าน เราก็ดูแลให้อยู่นะคดีอยู่ระหว่างการแจ้งความผมไปแจ้งความเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลงคนละครึ่งเฟสสองเนี่ยดีแท็กล่มนะผมก็ลงไม่ได้ผมก็ไปดำเนินคดีอ่ะ โอ้ยประชาชน ชอบมากเลยเพราะว่าเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันใช้ดีแท็ก อีกเรื่องหนึ่งครับ ที่อยุธยาถูกเทศกิจยิงตั้งแต่ วันลอยกระทงนะคดีไม่คืบหน้านะผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะ เพราะว่าเทศกิจซี้กับตำรวจซี้กับ กู้ภัยนะเลยรู้ช่องทางนะติดตามจับกุมยาก แล้วก็ มีคนเข้าไปนอนประท้วงสน.พหลโยธินนะนักข่าวก็พยายามติดต่อหาทนายรณรงค์ตัวคุณพ่อก็พยายามติดต่อหาทนายรณรงค์ทางเครือข่ายก็เลยส่งทนายปิยนัทเข้าไปช่วยเหลือนะ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าแหมสะเทือนใจมากเกี่ยวกับเมียตายแล้วต้องมานอนประท้วงตรงที่เมียตายเนี่ย อ้าวสารศาสตร์นัดไกล่เกลี่ยรอบสองครับไม่จบไม่สิ้นสักทีนะมีการพูดคุยกันตลอดนะกับสารศาสตร์ยังไม่จบนะครับคดีความนี่แหละครับหกสิบเรื่องราวนี่ดูเหมือนว่าแอดมินจะใส่มาไม่ค่อยครบนะ หกสิบเรื่องราวของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเข้าไป ดำเนินการอยู่นะครับ ก็ ปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ต้องเยอะก็ดีครับยิ่งเยอะแปลว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนมีเยอะยิ่งน้อยแปลว่าปัญหาถูกแก้ไขโดยกลไกของรัฐได้ ปี สองห้าหกสี่ มาว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ